อ่ะขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสุขุมสุขคนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย อ่ะกราบสวัสดีอีกคลิปครับผม อ่าลุยกับหน้างานนะครับผมชั่วโมงต่อนะครับ จาก เมื่อวานบ่ทันแล้วนะครับผม มาต่ออีกครับ ใน นี่กำลังไล่ปากสาออกนะครับผมเพื่อให้มันคุ้มจักหน่อย นะครับ มาถมบอนมันโน่น อายุกับตัวแรงอีกเช่นเคยครับพี่น้อง ฟอร์ดหกสี่ศูนย์นะครับ นี่ ดินอาจจะเปียกๆแน่จักหน่อย นะครับเพราะเจ้าของนาเพิ่งสาป่า เพิ่งวิทย์เอา สูบน้ำ เก็บป่านะครับ เอ้ยดูความแรงพี่น้องเอ้ยไม่มีหมด นะ สวยไหม ทำตึ้งมาเนี่ย ฮึบเอ้ย ไปแบบลั่นๆเลยพี่น้องเอ้ย เฉียดจัด เลยทีเดียว นะครับ อ่าวันนี้อากาศดีครับบ่ลมปานใดนะครับผม กำลังดีเลยเมื่อวานนี่ลมแห้งเกิดนะครับ เดี๋ยวกำลังงานชั่วโมงครับชั่วโมงละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออ เพื่อได้สนใจอยากปรับกระทักมาเด้อพี่น้องเด้อฮะ เอาบริเวณแถวนี้แหละครับเออ แต่ไกลเกินไปผมก็บ่เคยไปนะครับผมก็บ่รู้สิไปถูกบ่ <laughs> ว่าไปพี่น้อง อ้าวสวยแล้วพี่น้อง อึ๊บเอ้ย กล้องก็จะสั่นๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา <laughs> พอดีออกมา ส่องเบิ่งงัวนะครับเลย แวะมาเบิ่งจักคราวนะครับแวะมาเบิ่งเลา กะไว้ว่าจะเฮ็ดจักเครื่องมื้อนี่ล่ะครับ ก็สูสีอะล่ะพี่น้อง สิไถจกแกออกนะครับบัดนี้ เพราะว่าจะให้แกฝั่งนี้มันคมนะครับ เพราะว่าเป็นทางปล่อยน้ำ เปล่งน้ำออก อ่ะ นี่นะครับผมผลงาน อ่า ฝั่งคันแท่ทางด้านตะวันตกนะครับ เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย แปลนดีขนาดนี้พี่น้อง นะครับ นี่คือฝั่งทาง สานะครับผม นี่ นี่นะครับ ก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมเหลือ เอาตีนคัน แท่หน้าฝั่งทางนั้นออกมานะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ